อยากได้คุณเป็นเจ้าสาวรบกวนคุณคิดสักนิดหนึ่งนะจะได้ไหม ได้ใช้ชีวิต
เอางี้แล้วกัน
กันสัก
วันนี้คุณก็ไปนอนห้องผมก็ได้
เฮ้ย
โอ้ยไม่ต้องเฮ้ยแล้วผมง่วงจะตายแล้วไม่มีอารมณ์ทำอะไรคุณหรอก
ยังไงฉันก็กลัวอยู่ดีอะ
งั้นก็ตามใจคุณนะ คุณจะอยู่ตรงนี้ให้สองคนนั้นมาลากคุณไปอีกก็ได้แต่ผมไม่ไหวแล้วครับผมไปแล้วครับ
เดี๋ยว
อะไรอีกอะ
ฉันไปด้วยก็ได้ แล้ว เราจะกลับกันยังไงอะ
ดึกป่านเนี้ยรถเมล์คงหมดแล้วอะ ไปแท็กซี่อะดิ เดือนนี้กินแกลบอีกตามเคย
อะไรครับ
มีบุรีครับ
โอ้โหโคตรเหม็นเลย ตกท่วมมาไงเนี่ยไปไหนก็ไม่ไปงั้นน่ะ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อนดิ้พี่เฮ้ย
โอ ย
เอ้าทำไมเขาไม่ไปอะคุณ
เขาบอกว่าเหม็น ก็น่าหรอก ตกท่อเหม็นสกปรกขนาดเนี้ย
เราจะทำยังไงอะ
เดิน
เดิน
ใช่ เดิน มาเร็วดิ
เจ๊ว่าคืนนี้ผีจะมาห้องทศไหมอะ
ห้องทศอ่ะเจ๊ไม่รู้หรอกแต่ที่นี่นะเจ๊ว่ามีสิทธิ์
มาพูดแบบนี้
แล้วคิดดูสินี่ คืนนี้เดือนก็มืดฝนก็เพิ่งหยุดตกไปหยอกหยอกบรรยากาศอ่ะผีมันน่ามาไหมล่ะ เราดูสิ เว้ยได้ยินไหมนี่บรรยากาศเป็นใจขนาดนี้มีเสียงหมาหอนแบบนี้นะโอ้ยเจ๊ว่านะ ผีมันน่าจะมา
เจ๊อิงคะฉันว่าเราเพนเถอะนะ เพนก็เพนเดี๋ยวนะ ทศจ๋าเจรักทศนะแต่เจก็กลัวผีอะทศเข้าใจเจนะ กิมรันด้วยนะ
ไม่เห็นมีอะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่มีแล้วนะ เฮ้ย นางผีเฮี้ยน เก่งจริงออกมาสิวะ หน่อยเจอสับเปลือชัยโยหน่อยทำเงียบ แล้วที่ตอนข้าไม่อยู่เนี่ย ลี่อาจทำตัวเป็นผีเดลิเวอรี่สั่งได้เชียวนะ
เวรกรรมอะไรเนี่ย ชีวิตจะเป็นปกติสุขสักวันได้ไหมเนี่ยฮะ ยืนอยู่ทำไมตรงนั้นนะคุณขึ้นมาดิ ไม่ง่วงเหรอ
ง่วง แต่ฉันไม่กล้าเข้า
มาจนป่านนี้แล้วคุณเอ้ย ผมนี่นะทั้งเหนื่อยทั้งง่วงตามจะลืมไม่ขึ้นอยู่แล้วคุณขึ้นมาเถอะนะ
ไม่อ่ะฉัน
ไอ้ที่เนี่ยนะผมอยู่มาเป็น10 ปีแล้ว มันไม่มีอะไรหรอกมันไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยคุณขึ้นมาเหอะ ผมง่วงมากแล้วคุณมาขึ้นมาเร็วๆเร็ว อยู่ตรงนั้นใครเห็นก็ตกใจกันหมดอ่ะขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา
เฮ้ย นั่นคุณทศก็กวักมือเรียกใครวะ หรือว่า คุณทศกวักมือเรียกผีแม่ไม้ เฮ้ย
ผีมา มา ทำยังไงดีผีมาห้องเราแล้วอ่ะ
ก็เอาอย่างนี้สิอากิมรักแล้วก็ไปไล่ผีสิไปไล่ผีนะให้มันไปหลอกห้องอื่นหรือว่าให้มันไปเคาะห้องอื่นนะ
อะไรกัน มาม่าเป็นหมาม่านะ มาม่ารักฉันหรือเปล่ารักถ้ามารักฉันมาม่าแหละต้องไปไล่ผีออก
เฮ้ย ถ้าจะหูตึงทั้งแม่ทั้งลูกเลยเนี่ย เคาะเท่าไหร่ก็ไม่ยอมเปิดประตูสักที
มาเป็นแม่หรือต้องไป
ไม่เอาอะมาม่าแหละต้องไป
อ๋อ อย่างนี้ต้องใช้วิชาสลาตันช่วยซะแล้ว นี่ ตื่น
ไม่เอาดีกว่าไม่
ตื่น เปิดเอา เอา
เฮ้ย จะเคาะอะไรกันแล้วกันหนาว่าคนจะหลับจะนอน
วอนสิแล้วมึง ห้องเช่านะเว้ยไม่ได้บ้านส่วนตัว
ใครวะ
ใครกันวะเสียงดังน่ารำคาญจริงเลยลูกเต้าต้องเรียนหนังสือด้วย
ฉันว่าเสียงด่าดังขนาดนี้นะ
ลูกหูรู้ไหม
คงไม่ใช่ผีเคาะประตูแหละ
เฮ้ยไป
ต้องนอนกันพอดีอ่ะ
ไม่ใช่ผี ฉันเอง
สับปะเลอชัยโย โอ้ย อะ จะบ้าหรือไงเนี่ยฮะขึ้นมาบนแฟลตทำไมจะต้องถือตะเกียงขึ้นมาด้วยฮะ
นั่นสิ
มันดูขลังดี <laughs> นี่
ขังอะไรกันเนี่ยฮะ
เวลาผีมานะ นี่ <laughs> แบบนี้
ทำหน้ามันลีได้ไหม
กลัวนะสิ
อ้าว ขังอะไรล่ะฉันว่าลุงน่ากลัวกว่าผีอีก
อ๋อเดี๋ยวก่อน แล้วดึกๆดื่นๆเนี่ยขึ้นมาเคาะห้องฉันเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ผมสังหรณ์ใจอ่ะเจ๊
อีกเลี้ยวหัวใจจะวายทำหน้ามาเหมือนคงหน่อยได้ไหม
ผมสังหรณ์ใจว่า เหมือนนี่ทศพาผีมาอยู่ด้วยอ่ะ
ฮะ ไอ้ทศพาผีมาอยู่ด้วย
เอา เข้ามาดิคุณ เข้ามาเถอะนะไม่มีอะไรหรอก เร็ว จะได้อาบน้ำนอน ลีลาเหลือเกิน คุณอาบน้ำก่อนแล้วกันนะ เนี่ย ตู้เสื้อผ้าผมมีผ้าเช็ดตัวแล้วก็เสื้อผ้าอยู่ เก่าไปหน่อยแต่ก็ซักหมดแล้วคุณก็หยิบใช้แล้วกัน
ขอบใจนะ
เออ รีบไปเอามาเถอะไปผมจะได้อาบน้ำบ้าง เออนั่นแหละ ไปเร็วดิ
รู้แล้วนะ
ตายอยู่แล้ว
ยังไงมันก็ไม่ปลอดภัยอยู่ดี เพราะนี่มันเป็นห้องของเขา เขาก็ต้องมีกุญแจ เกิดว่า เขาไขกุญแจเข้ามาตอนที่เรากำลัง โอ้ยโห โอ้ย เราก็เสร็จเขาอะสิ ไม่ได้ อย่างนี้มันต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม อย่างที่คิดมันไม่มีผิดเลยนะ ผู้ชายมันก็นิสัยแบบนี้ทุกคนนะ
โอ้โหแล้วมันตีอะไรผมนี่ ตีอะไร อะไรของคุณเนี่ยฮะ
อย่าน่าจะมาถามฉันอีกนะ
นี่อีกโอ้ย โอ้ย
คุณจะปล้ำฉันนะ
โอ้โห โอ้โหนี่ โอ้โห ปล้ำเหรอ หน้าอย่างคุณเนี่ยนะบอกตามตรงเลยนะ ถ้าเกิดแถมแฟบ ผมยังเอาแฟบเลย
คุณ ฉันน่าเกลียดขนาดนั้นเลยไงฮะ
ให้ฟรีแถมตังเนี่ยผมยังไม่เอาเลยนะ อย่าเพิ่งคิดดิยังไม่หมดอย่างคุณเนี่ยสิบล้อเสียหลักเนี่ยหักหลบเลย
แล้วคุณถอดเสื้อถอดกางเกงทำไม
โอ้โหคุณก็มันเหม็นขนาดจะให้หมักให้ดองอยู่ทำไมเล่า ตกท่อระบายน้ำนะครับไม่ใช่ถังน้ำหอมจากฝรั่งเศส ไปอาบน้ำได้แล้วไป ผมอยากอาบบ้างแล้ว
ไม่ ถึงยังไงฉันก็ไม่เชื่อใจคุณหรอก
งั้นก็เรื่องของคุณแล้วกัน เอ๊ะ
ไม่ไหม
อะไรล่ะ นี่คุณทำบ้าเลยคุณทำอะไรผม